สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เอาคลิปนี้ครับพามาเบิง MU57 นะครับ หลังจากใส่งานมาจะเข้า1,000 ชั่วโมงครับ อาการแรกนะครับที่เจอสำหรับ MU57 นะครับ คิดว่าน่าจะได้ยกเข้าศูนย์ครับ แต่ว่าพอดีมันติดเป็น มื้อนี้วันอาทิตย์แล้วก็ มื้ออื่นนี่วันจันทร์เป็นวันหยุดชดเชยนะครับ อาจจะเป็นวัน หยังล่ะ วันพืชมงคลหรือเปล่า ถ้าจำบ่ผิดนะครับ MU57 ครับ สำหรับอาการที่เจอนะครับกะเฮาก็ขับไปนำสังเกตอาการรถแล้วก็ตรวจเช็ครถนะครับ ถ้าแบบขับเรื่อยๆซื่อๆมันก็บ่เห็นอาการของรถนะครับ แต่ว่าถ้าเจอ ปัญหากะ นำเข้าไปแก้ไขครับ เพราะว่า มันจะบ่ยืดเยื้อนะครับ แล้วก็บ่เฮ็ดให้มัน อาการมันลุกลามนะครับคันนี้ก็ ถามว่าอาการตอนนี้ยังบ่หนัก แต่ว่า ถ้าปล่อยไว้ก็อาจจะหนักครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับ สำหรับอาการคันนี้เป็นหยังคือว่าต้องยกเข้าศูนย์นะครับ พอดีผมสังเกตมื้อเช้าผมเห็นคราบน้ำมันนะครับ ผมมาส่องเบิ่ง ใต้ท้องอ่างนะครับ เห็นบ่ น้ำมันซึมครับ มันออกขอต่อ ไอ้หม่องที่เขาติดกาว นะครับ ผมก็เลยไปไขเบิ่งน็อต ตัวระบายน้ำเนาะอยู่ในห้องคาด นะครับ อยู่ในห้องคาด มันจะมีน็อตเบอร์ 17 นะครับ ที่เฮาไว้ปล่อยน้ำ หรือว่าปล่อยพวกน้ำมันอิหยังที่มันออก ในห้องคาดนะเห็นบ่ <laughs> ผมเป่งเบิ่ง กะจากที่ดมเบิ่งแล้วนี่เป็นน้ำมัน เครื่อง นะครับ นี่เครื่องจะอยู่วางนี่ นี่ครับเครื่อง นี่ท่อนนี้จะเป็นท่อนคาด นะครับ ท่อนคาด ทางหลังนี่จะเป็นท่อนเกียร์ นะครับ ท่อนเกียร์ท่อนเฟืองท้าย นะครับ นี่มันจะอยู่วางต่อกับเครื่อง ต่อกับเครื่องก็จะเป็นท่อนคาด น้ำมันที่ออกมานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันไฮดรอลิกนี่มันจะเหม็นไหม้นะครับ มันจะคิ้วๆใหม่ๆมันจะออกอาการน้ำมันไห้อะครับกลิ่นของน้ำมันไห้ไปลองดมเบิ่งกับน้ำมันเครื่องกลิ่นคือมันจะต่างกัน นะครับ น้ำมันที่เปล่งออกมา ก็บ่ไหลโจกดอกแต่ว่าที่ผมเปิดน็อตเบิ่งมื้อเช้านี่ก็ ไหลเป็นหยด เอาไงว่ามัน ซีลเขาเอิ้นว่าซีลหลังเครื่อง มันจะมีซีลหน้าเครื่องแล้วก็หลังเครื่อง หน้าเครื่องนี่จะอยู่ มูเล่นะครับมูเล่เครื่อง อันนั้นเขาเอิ้นซีลหน้าเครื่องอันนี้อยู่ด้านหลังครับที่มาหา ห้องคาดครับ นี่คือน้ำมันนี่หยดเลยทำงานไปก็คือหยดไปเลย แต่ว่าก็บ่ถึงกับแบบว่าหยด แบบหยดหลายอะนะ แต่ว่าถามว่าอาการก็ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันส่งผลแต่ว่าถ้าเราปล่อยไว้หรือว่าทำงานฝืนไปเนี่ย โอกาสที่แผ่นคลัตช์ลื่นสูงครับ ถ้าแผ่นคลัตช์ลื่น มันจะลามไปฮอดพวกแผ่นคลัตช์นะครับ อาจจะได้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เลยก็ได้นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้แต่ว่านี่ก็คือก็ต้องเฮ็ดงานท่าไปซะก่อนคือรอทางศูนย์บริการเพิ่นเปิดทำการก่อนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงวันหยุดพอดีนะครับ แต่ว่าก็จะทำไปก่อนแล้วก็เบิ่งอาการไปนำก็เปล่งน้ำมันออกให้นำครับอย่าให้มันหลายนะครับ ถ้าเจออาการแบบนี้ก็ใช้งานไปก่อนครับก็ยังบ่ทันมีผลแต่ว่าถ้าฝืนใช้ก็ลุกลามไปฮอดพวกแผ่นคลัตช์นะครับ แต่ว่าเป็นหยังคือว่าต้องเอาเข้าศูนย์เพราะว่าโทรถามช่างแล้วเพิ่นว่าต้องนำรถเข้าไปในศูนย์ครับ มันจะมาซ่อมหน้างานเหมือนรถรุ่น L บ่ได้เพิ่นว่านะครับ ก็คือรอเพิ่นเปิดทำการนะครับ เอาปัญหาก็มีไว้แก้ไขครับพังหม้องใดก็ซ่อมหม้องนั้นล่ะเว้านำรถเนาะมันก็ถามว่าอาการมันก็บ่ได้เป็นซุคันมันเป็นบางคันแล้วแต่ว่าเราสิเจอหม้องใดจุดใดแค่นั้นเองครับรถแต่ละคันมันให้มันเป็นคือกันมันก็บ่เป็นครับบ่มันของหมู่นี้มันบ่ว่าแต่ค่ายใดเดะพี่น้องเว้านำรถเนาะมันแล้วแต่ถือคันมันเป็นก็เป็นครับถือคันดีก็บ่มีปัญหาเลยก็มีครับสำหรับคันที่บ่เจอปัญหา แต่ว่าเจอปัญหาก็แก้ไขไปตามหน้างานครับตามนี่ล่ะวิถีชีวิตเนาะรถไถมันก็มีห้างมีพังแนวรถใช้งานนะครับถ้าบ่พังเลยก็บ่แม่นครับรุ่นอยู่ยงคงกระพันก็ <laughs> บ่น่าจะมีครับก็นี่แหละครับเบิ่งไปนำครับรถก็เช็คไปนำล่ะครับเบิ่งหม้องรั่วหม้องซึมนะครับเอานะครับน่าจะได้ยกเข้าศูนย์ครับก็น่าจะเป็นวันอังคารนะครับทางศูนย์บริการจังจะเปิดทำการนะครับ ตอนนี้ก็ยังทำงานได้ปกติครับบ่มีอาการคลัตช์ลื่นนะว่าถ้าปล่อยไว้นี่ก็คือจั่งใดก็คลัตช์ลื่นครับถ้าอาการนี้นะถามว่ามันเกิดจากอิหยังนะครับ อันนี้บ่ได้เกิดจากการใช้งานครับ มันเกิดจากการเสื่อมสภาพของอุปกรณ์นะครับ ก็คือซีลนั่นล่ะมันเกิดการเกิดมาในเสื่อมสภาพนะครับ ของลูกยางของซีลอิหยังไปซั่นล่ะครับแนวของภายในเนาะเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าก็คือต้องตัดท่อนนะครับ แยกรถออกจากกันนะครับก็ถ้าได้เปลี่ยนแล้วก็น่าจะเปลี่ยนซีลด้านหลังนำเลยซีลห้องไฮดรอลิกนะครับ เพราะว่ามันได้ตัดท่อนแล้วเนาะ แต่ว่าเรื่องแฮงยังปกติ กำลังยังดี ยังบ่ลื่นนะครับ ตอนนี้ แต่ว่า <laughs> พอสังเกตเบิ่งมันมีน้ำมันหยดนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันอาจสิเป็นแค่บางคันนะครับ บางคันเขาเจ้าก็บ่เป็นดอก มันแล้วแต่ว่าสิเจออาการใดนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ละคันมีปัญหาบ่คือกัน ก็ย่อมมีปัญหาทุกคันแหละครับ บ่ทั้งรถ ถือคันดีก็ดีไปนะครับ ยังทำงานก็ยังแฮงคือเก่า ก็ตามหน้างานครับ มีปัญหาก็แก้ไปเนาะ แต่ว่าอย่าปล่อย ผมแนะนำว่าอย่าปล่อยให้มันยืดเยื้อครับ ถ้าฝืนใช้ไปเวลามันลุกลามหลายบัดทีนี้ มันก็สิได้ซ่อมหลายครับ ถ้าแผ่นคลัตช์ลื่นนี่คือสิได้เปลี่ยนฮอดแผ่นคลัตช์พู้นเด้ มันก็สิอันนี้กันไปครับ แต่ว่าอื่นๆก็ยังบ่เจอ ยังปกตินะครับ โซ่นี่ได้เปลี่ยนใหม่แล้ว โซ่เก่าเพิ่น มันถืกขี้ดิน ถืกขี้ตมแหน่ โซ่มันหมุนบ่ได้ครับ โซ่ตาย แล้วก็ถอดออกเปลี่ยนโซ่ใหม่ครับ อันนี้ <laughs> โซ่แบบใหม่เด้ โซ่จะเป็นคล้ายๆรถรุ่น L แต่ว่าปกติโซ่ MU จะบ่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ซื้อโซ่ไอ้คล้ายๆของรถฟอร์ดเนาะ มาใส่ ผมว่ามันจะนี่ อันนี้ก็ดินมันก็ถืกคือเก่า ถืกขี้ตมขี้หยังก็ โอ้ย เป็นสนิมเป็นหยังก็ขันบ่ไปครับ ตัวถอดล้างแช่น้ำมันไว้ก็ได้อยู่ เอาไว้เป็นอะไหล่นะครับ อื่นๆก็ยังปกติครับ ฝาหงฝาไฮก็บ่รั่วนะครับ ปกติ เอา แต่ตอนนี้มันอยู่ในประกันอยู่นะครับ ก็แจ้งเคลมไปนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ไวก็ต้องลากรถเนาะ ต้องลากรถเข้าไปให้ทีมช่างเพิ่นจัดการให้นะครับ เพราะว่าถ้าเฮารอ บางเทื่อรถเฮามันมีงานตลอดนี่ คือหน้างานตัวนี้ก็สองฝั่งระเบิดดินครับ กับฝั่งนี่ มันก็ต้อง มันจอดบ่ได้ครับ แต่ว่าถ้ารอศูนย์บริการหรือว่าถ้าตรงนี้แล้วก่อน พื้นที่ตรงนี้ประมาณ 40 ไร่นะครับ 40 45 ไร่ แต่ว่ามันไถสามเทื่อเนาะ ทั้งระเบิดดิน แล้วก็ลงผานสาม แล้วก็มาชักร่องนะครับ อันนี้ก็จะ เดี๋ยวจะเฮ็ดถ่าซ้ำศูนย์บริการมันเปิดนะครับ ถ้าบ่แล้ว มื้อหนึ่งบ่น่าจะแล้วหรอกครับ เพราะว่ามันรถคันเดียว อัน 108 มันบ่มีรถลาก M108 ก็เลยได้เอาแต่ 57 มา เพราะว่าอีกอย่างหน้างานมันบ่ได้ใหญ่แฮงตรงนี้ มันอยู่ประมาณ 40 ไร่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าคันนี้เข้าศูนย์บริการก็จะเอา108มาไถแทนนะครับ เพราะว่ามันบ่มีรถแก่สาลีมันลากบ่ได้มันกว้างหลาย108ก็ได้ เอาครับ มีปัญหาก็แก้ไขแต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าปล่อยให้มันแบบยืดเยื้อนะครับคันซั้นเวลาเราซ่อมมันสิเบิดหลายเพราะว่านี่บ่รู้ว่าในประกันนี่เพิ่นจะคิดแบบใดเพราะว่าบางเทื่ออาจจะฟรีแต่ค่าแรงจั่งซี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้รับประกันเบิดทุกจุดนะ อย่างเช่นพวกคลัตช์เบิดอิหยังซี้เพิ่นบ่ได้รับประกันให้เราพวกยางจั่งซี้จะมันร่อนหรือมันฉีกคือเขาบ่ได้รับประกันให้เรานะครับ ในประกันของตัวรถตัวนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนำนะครับ เอาครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ฝนก็ลงพอดีทำงานครับไถบ่ไง MU57 เรื่องแฮงก็ยังแฮงปกติครับบ่มีอาการว่าคลัตช์ลื่นหรือว่าบ่มีกำลังนะครับ ตอนนี้ยังใช้งานได้ปกติ เพราะว่าเพิ่งเห็นมื้อเช้านี่ครับ เพิ่งจะรั่วมันออกตรงข้อต่อที่เขาทากาวนะครับทากาวไว้ที่นี่มันคือดมเบิ่งแล้วนี่คือเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ นี่คืออาการซีลนะครับ หลังเครื่องรั่วนะครับก็เดี๋ยวทำการแก้ไขครับสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะเบิ่งครับว่ามันสิเป็นหยังอีกเนี่ย <laughs> แต่ว่าปัญหามันก็มีไว้แก้ครับ มันก็บ่ได้เป็นทุกคันเนาะตัวนี้ต้องทำความเข้าใจไว้นำบางคนอาจสิว่ามันรถผมคือบ่เป็นมันแล้วแต่บางคันครับแล้วแต่สิเจอปัญหาเพราะว่าแต่ละคันก็มีปัญหาบ่คือกันนะครับ ประมาณนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ